เรายังคงติดตามสถานการณ์น้ำท่วมกันอย่างต่อเนื่องกับนักข่าวพลเมือง C-site Special นะครับที่ยังคงปักหมุดจุดช่วยเหลือกันอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ประสบภัยโดยเฉพาะที่ชุมชนริมแม่น้ำมูลอุบลราชธานีนะครับชวนคุยกันต่อกับคุณวิภาพรนะครับยังเห็นว่าจุดนี้เองเนี่ยน้ำท่วมกันมาหนึ่งเดือนแล้วนะครับ
ค่ะท่วมยาวๆนะคะตอนนี้เนี่ยจากการประเมินสถานการณ์ในพื้นที่น้ำลดระดับลงแต่มันเป็นไปอย่างช้าๆมากค่ะทั้งสองท่านคะประเด็นสำคัญคือแปลว่าชาวบ้านต้องอยู่กับน้ำอีกนานนะคะล่าสุดมีการลงพื้นที่สำรวจของอาสาสมัครชุมชนป้องกันภัยพิบัติพบว่าเฉพาะในตัวเมืองกับวารินชำราบของอุบลมีกลุ่มเปราะบางกว่าห้าร้อยคนนะคะนี่เป็นการสำรวจเฉพาะสองพิกัดก็คืออำเภอเมืองและอำเภอวารินชำราบก็เจอกลุ่มเปราะบางในสถานการณ์น้ำท่วมที่อุบลกว่าห้าร้อยคนมีทั้งเด็กผู้สูงอายุแล้วก็กลุ่มวัยทำงานค่ะคุณผู้ชมหนึ่งคือเจอน้ำท่วมทำให้เปราะบางแล้วนะคะสองตอนนี้เจอกับสภาพอากาศที่หนาวเย็นอุณหภูมิลดต่ำลงและที่สำคัญตอนนี้หลายครอบครัวรายได้เป็นศูนย์ค่ะนั่นแปลว่าเป็นกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างมากนะคะคุณผู้ชมสามารถรายงานจุดที่อยากจะให้ช่วยเหลือได้ผ่านทาง
อืม
Facebook Live กับวันใหม่ไทย พี บี เอส ตอนนี้รวมถึงปักหมุดผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Site ค่ะจุดแรกแฟงจะพาคุณผู้ชมไปดูกันที่อุบลราชธานีเราเจาะไปที่พิกัดวัดหาดสวนสุขในอำเภอวารินชำราบของอุบลราชธานีนะคะจุดที่มีหมุดตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมจะเห็นว่านี่เป็นชุมชนริมแม่น้ำมูลคืออยู่ใกล้ๆกับริมฝั่งแม่น้ำมูลจะบอกคุณผู้ชมว่าตรงนี้เป็นชุมชนเปราะบางด้วยนะคะเพราะในพื้นที่พิกัดชุมชนตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม ส่วนใหญ่ชาวบ้านประกอบอาชีพรับจ้างนั่นแปลว่าพอน้ำท่วมอาชีพก็ไม่สามารถทำได้รายได้ก็เป็นศูนย์นะคะตรงนี้เนี่ยเจอน้ำท่วมมานานกว่าหนึ่งเดือนแล้วตั้งแต่วันที่สิบสี่กันยายนที่ผ่านมาและรายงานล่าสุดระดับน้ำลดลงอย่างช้าๆค่ะดูภาพในพื้นที่ที่คุณไมตรีจงไกลจักรนะคะและเครือข่ายอาสาสมัครชุมชนป้องกันภัยพิบัติอชปพปักหมุดเล่าบรรยากาศที่นั่นเข้ามาเป็นการเดินทางไปที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวโบสถ์วัดหาดสวนสุขไปดูแลผู้ประสบภัยกลุ่มเปราะบางที่ตอนนี้ดูแลตัวเองไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมการเดินทางที่นั่นเรืออย่างเดียวค่ะจะเข้าชุมชนต้องไปด้วยเรืออย่างเดียวนะคะเพราะว่าระดับน้ำท่วมสูงครั้งนี้ที่ทางเครือข่ายอาสาสมัครชุมชนลงพื้นที่ไปเขาก็เอาผ้าห่มอาหารแห้งนะคะมีผ้าห่มประมาณสักยี่สิบผืนเต็นท์นอนอีกสิบหลังสำหรับเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุค่ะเพื่อที่จะตอนนี้ต้องใช้เต็นท์เนื่องจากอากาศหนาวเย็นนะคะการมีพื้นที่กำบังก็จะช่วยคลายความทุกข์ให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมในจุดนั้นค่ะ
วันนี้เราพามาติดตามสภาพน้ำท่วมที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เรากำลังเเดินทางไปที่โบสถ์วัดหาดสวนสุขนะครับ เพราะว่าเราจะเอาผ้าห่ม อุปกรณ์เครื่องนอนอาหารไปส่งให้กับเด็กๆนะครับ ที่ ถือว่าเป็นศูนย์พักชั่วคราวกลางน้ำเด็กๆก็อยู่ที่นั่น แต่อากาศมันหนาวเด็กๆไม่มีผ้าห่มเราก็ระดมบริจาคจาก พี่น้องหลายคนนะครับ ช่วยกันระดมเพื่อเอาเงินมาบริจาคช่วยเหลือในการจัดหาผ้าห่มนะครับ
อ่าดูแลอยู่นี่ทั้งหมด ยี่สิบสอง ครอบครัว สี่สิบเอ็ด คน รอบข้างโบสถ์มีติดเกาะอยู่ ห้าหก ครัวเรือน ตอนนี้มีทั้งหมด สิบห้า คนที่ติดอยู่ในน้ำที่เจ้าหน้าที่เข้าไม่ถึง แต่เรือเราเข้าถึง
มาเกี่ยวข้องมั่ง
เด็กๆมีทั้งหมด สิบเอ็ด คน ส่วนมากจะเป็นคนแก่ คนที่ทำงานได้จริงๆ ผู้ชายมีอยู่สองคน ก็ขอบคุณทีมงาน ของอาจารย์ด้วย แล้วก็ทุกคนทั่วๆไปก็ขอบคุณ ขอบคุณทุกท่านด้วย
ที่เราไปที่ศูนย์พักชั่วคราวเนี่ยนะครับ เราไปพบว่า เอ่อ เราจัดระบบการดูแลศูนย์พักชั่วคราวมีระบบมากขึ้นนะครับ อันที่สองก็คือว่า ชุมชนเนี่ยพยายามจัดตั้งครัวกลางขึ้นมา เพื่อ ดูแลพี่น้องในศูนย์พักชั่วคราว ซึ่งอันนี้ ในปีนี้ต่างจากปีก่อนเนื่องจากว่าน้ำมันท่วมนานนะครับ พอน้ำท่วมนานเนี่ยการบริจาคการช่วยเหลือก็ถือว่า ได้ยุติลงไปแล้วนะครับ เหลือน้อยมากแล้ว พี่น้องก็เลยจำเป็นต้องสร้างครัวกลางในการดูแลกันเองนะครับ แล้วก็ยังมีผู้บริจาคเงินสมทบเข้าครัวกลางนะครับ รวมทั้งอาหารสดเพื่อให้พี่น้องได้ผลิตเป็นอาหาร อันนี้ก็จะถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของชุมชนเตรียมพร้อมรับมือภัยพิบัติ
ฟังสำเนียงก็ชัดเจนนะคะ พี่ไมตรีนี่เป็นเครือข่ายชุมชนป้องกันภัยพิบัติจากภาคใต้นะคะทำงานเชื่อมกันมาตั้งแต่ปี หกสอง รอบนี้ก็มาช่วยน้ำท่วมในภาคอีสานกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฟังจากที่คุณไมตรีพูดเนี่ยคุณผู้ชมจะได้ยินคำว่าปีนี้เนี่ยการเยียวยาเข้าถึงผู้ประสบภัยน้อยมากนะคะ ด้านหนึ่งคือการสถานการณ์น้ำท่วมกระจายตัวค่ะ แล้วภาพของการเยียวยาที่คนเดือดร้อนจะได้รับเงินเยียวยาเนี่ยดูเหมือนหลายจุดยังเข้าไม่ถึงเงินเยียวยานะคะ แล้วก็ทำให้สถานการณ์เนี่ยมันยิ่งซ้ำเติมเศรษฐกิจในครัวเรือนนะคะ อย่างจุดนี้ชุมชนเขาก็ใช้ประสบการณ์รับมือน้ำท่วมตั้งแต่ปี หกสอง ค่ะ ตั้งครัวกลางก่อนเลยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ในชุมชนเขามีเรืออยู่แล้วนะคะ เป็นเรือของเครือข่าย ยี่สิบหก ลำ ก็มาดูแลช่วยเหลือกันในการอพยพ ดูแลความปลอดภัยของคนในชุมชน ซึ่งก็มีอาสาสมัครเข้ามาใช้เรือช่วยเคลื่อนย้ายคนและข้าวของเครื่องใช้ไฟฟ้าไปในพื้นที่ปลอดภัยค่ะ
เรือเรือมีทั้งมีเครื่องแล้วก็ไม่มีเครื่องเรา ใช้พายแล้วก็ได้ใช้เชือกบรรทุก ของออกช่วยพี่น้องคือเครื่องใช้ไฟฟ้านี่เราจะคือเราจะเน้นหนักแนะนำให้ชาวบ้านเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าออกก่อน อย่างเช่น ตู้เย็นเครื่องซักผ้า ชาวบ้านก็ตอบรับดีครับว่า หนึ่งค่าใช้จ่ายก็ไม่มีมีแต่ช่วยค่าน้ำมันแค่แค่นั้นเองครับ
นี่แหละค่ะ นอกจากบรรเทาภัยพิบัติเฉพาะหน้าเรื่องปากท้องสำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ และบ่ายวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมทางเครือข่ายภัยพิบัติมูลนิธิชุมชนไทย จะชวนกลุ่มที่ทำงานเรื่องการส่งเสริมอาชีพในจังหวัดอุบลราชธานี ไปคุยกับชาวบ้านในแถบชุมชนริมน้ำมูลนะคะ หาแนวทางในการพัฒนาอาชีพที่จะสามารถทำได้ควบคู่กับสถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้ เย็บปักถักร้อยก็เป็นงานที่สามารถสร้างรายได้เล็กๆน้อยๆแต่ยังดีค่ะ เพราะว่าตอนนี้หลายครอบครัวเปราะบางไม่มีรายได้ รับจ้างก็ทำไม่ได้ ไม่สามารถออกจากพื้นที่ได้นานกว่าหนึ่งเดือนแล้วนะคะ จากพิกัดปลายน้ำมูลเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพแฟงชวนขยับมาดูอีกจุดหนึ่งนะคะคุณผู้ชมเป็นพิกัดในพื้นที่ลุ่มน้ำมูลเหมือนกัน แต่ว่าเป็นลุ่มน้ำมูลตอนกลางที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ช่วงนี้ฝนตกอยู่นะคะ อากาศเย็นก็ยังเข้ามาปะทะซ้ำเติมค่ะ แต่ว่ากลุ่มจิตอาสายังคงทำหน้าที่อย่างแข็งขันเข้มข้น เพื่อที่จะส่งมอบอาหาร แล้วก็ลงพื้นที่ไปบริการตรวจสุขภาพของผู้ประสบภัยน้ำท่วม ซึ่งจุดนี้นะคะอยู่โดยรอบเขตมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษในพื้นที่อำเภอเมืองค่ะ คุณอดิศักดิ์ปักหมุดจุดต้องการความช่วยเหลือมากับซีไซส์ค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ทีมงานจากราชภัฏศรีสะเกษวันนี้เดินทางเอาอาหารแล้วข้าวผัดมาม่าจำนวนหนึ่งร้อยกล่องแล้วก็มีน้องๆนักศึกษาแล้วก็อาจารย์จากคณะพยาบาลครับ เดินตรวจสุขภาพตรวจพวกโรคที่เกี่ยวกับน้ำแล้วก็ตรวจวัดความดันนะครับให้กับพี่น้องนะครับในนะครับชุมชนเขตโดยรอบของมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษครับ
กว่า สอง สัปดาห์แล้วค่ะ ที่น้องๆนักศึกษาบุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษและชุมชนโดยรอบอยู่กับน้ำท่วม ส่งผลให้ชาวบ้านอย่างน้อยๆก็กว่ากว่า สี่สิบ ครัวเรือนนะคะ ได้รับผลกระทบค่ะ บางคนเริ่มเจ็บป่วยเป็นหวัด โรคน้ำกัดเท้ามาแล้วมีความเครียดสะสม นอกจากนี้สมาชิกชุมชน ซึ่งส่วนใหญ่ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป ช่วงนี้หลายคนก็ทำงานไม่ได้ก็ไม่มีรายได้ด้วยค่ะทีมน้องๆอาจารย์จึงจับมือกับอาสาสมัครเจ้าหน้าที่สาธารณสุข อาจารย์จากคณะพยาบาลศาสตร์ช่วยกันปรุงอาหารนำไปส่งมอบให้กับคนในชุมชน พร้อมให้บริการตรวจสุขภาพที่สำคัญคือสุขภาพใจด้วยค่ะ ถามสารทุกข์สุขดิบ ส่งกำลังใจให้ทุกคนผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ ขยับมาดูอีกจุดหนึ่งนะคะคุณผู้ชมเรายังคงเกาะติดสถานการณ์ลุ่มน้ำภาคกลางค่ะ ไปกันที่อำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แม้ว่าภาพรวมๆตอนนี้เขื่อนเจ้าพระยาจะลดปริมาณการระบายน้ำลงแล้วนะคะ แต่สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอบางบาลยังคงสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ จุดนี้คุณสันติโฉมยงปักหมุดรายงานการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ของชาวบ้านนะคะ พิกัดนี้ตำบลบ้านกลุ่มเก้าหมู่บ้านค่ะคุณผู้ชมกว่า เก้าร้อยแปดสิบ ครัวเรือน ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมมานานกว่า สาม เดือนแล้วนะคะ ชาวบ้านเขาเลยบอกไม่ไหวละ ขอยื่นข้อเสนอหน่อย ตอนนี้ยกธงขาวค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวให้ดูในภาพนะคะ ชาวบ้านเขายกธงขาวบอกว่ายอมแพ้ให้กับการบริหารจัดการน้ำในปีนี้ อยากจะยื่นหนังสือร้องขอความเห็นใจและข้อเสนอในการจัดการน้ำให้นักการเมืองช่วยมาลงพื้นที่หน่อย แล้วฝากไปบอกยังกรมชลประทานหน่วยงานในการบริหารจัดการน้ำฟังเสียงคนในพื้นที่ค่ะ
บ้านกลุ่มนะครับอำเภอบางบานนะครับซึ่งพี่น้องประชาชนเนี่ยมีกิจกรรมเรื่องของการ ยกธงขาวนะครับผม ที่เห็นด้านหลังนี่ก็คือเป็นสัญลักษณ์ธงสีขาวนะครับที่พี่น้องประชาชนซึ่งถูกน้ำท่วมนะครับเข้าสู่เดือนที่สามแล้วนะครับก็เป็นการแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์นะครับว่า ประชาชนที่นี่เนี่ยต้องยอมพ่ายแพ้นะครับกับเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะครับสาเหตุสำคัญที่พวกเขา คิดว่ามันเป็นความพ่ายแพ้ของประชาชนก็คือเขาถูกปล่อยให้น้ำท่วมนะครับมายาวนานเข้าสู่เดือนที่สามโดยหลักการทั่วไปก็คือบ้านเรือนของประชาชนที่เนี่ยเขาถูกน้ำท่วมก่อนนะครับก่อนที่จะระบายน้ำเข้าไปในทุ่งในทุ่งนานะครับฝั่งขวาเนี่ยก็เป็นฝั่งที่ประชาชนเป็นที่อยู่อาศัยของประชาชนนะครับซึ่งบางหลังเนี่ยถูกท่วมมิดหลังคานะครับขณะที่ฝั่งซ้ายนะครับระดับน้ำก็ยังยังยังไม่เท่ากันอยู่นะครับซึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นชัดเจนว่าเขา เขาได้รับความเหลื่อมล้ำนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำซึ่งก็เป็นปากเสียงนะครับของพี่น้องประชาชนนะครับในตำบลบ้านกลุ่มนะครับ
น้ำท่วมนานค่ะสำหรับพื้นที่อำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยารอบนี้ชาวบ้านบอกว่าณชั่วโมงนี้น้ำเริ่มส่งกลิ่นเหม็นเพราะว่ามันเน่ามันขังนะคะระดับน้ำยังท่วมสูงต่อเนื่องแล้วก็ขยายวงกว้างเรื่อยๆทั้งอำเภอบางบานมีพื้นที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมทั้งหมดสิบหกตำบลถูกน้ำท่วมครบทุกตำบลก็ว่าได้ค่ะรวมแล้วกว่าสิบ หนึ่งร้อยสิบ หมู่บ้านนะคะคุณผู้ชมมีชาวบ้านได้รับผลกระทบแล้ว แปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ครัวเรือนสำหรับบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะอีกจุดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมมีการปักหมุดจุดช่วยเหลือสื่อสารจากทีมงานอาสาสายบุญนะคะอปพรบางขุนเทียนค่ะคุณพิเชษฐ์นพนรินทร์เล่าถึงการระดมของระดมพลลงพื้นที่นะคะส่งต่อความช่วยเหลือไปยังพิกัดนี้ค่ะคุณผู้ชมในพื้นที่ตำบลบางลายอำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรค่ะ จุดนี้ทีมอาสาสมัครเขาลงพื้นที่ช่วยเหลือตั้งแต่ตอนที่ระดับน้ำยังท่วมสูงนะคะเดี๋ยวรอภาพกันนิดนึงนี่ค่ะคุณผู้ชมคือน้ำยังท่วมอยู่ค่ะพิจิตรเมืองชาละวันก็หนีไม่พ้นสถานการณ์น้ำท่วมนะคะชาวบ้านอาศัยอยู่กับน้ำท่วมมานานเกือบสองเดือนแล้วแม้ระดับน้ำจากแม่น้ำยมลดลงแต่ปริมาณยังล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนอยู่นะคะการช่วยเหลือทางทีมอาสาได้ประเมินสถานการณ์ก่อนแล้วโทรศัพท์ไปถามความต้องการ จากนั้นก็เลือกจุดที่จะเข้าไปช่วยเหลือจะเป็นจุดที่ความช่วยเหลือทั่วไปยังเข้าไม่ถึงอะค่ะ สิ่งที่พื้นที่ยังขาดทีมงานก็จะส่งต่อความช่วยเหลือไปที่นั่นผ่านการระดมของจากกลุ่มอาสาสมัครเองจากภาคเอกชนจากภาคประชาชนอย่างครั้งนี้เนี่ยเขาแพ็คของไปช่วยพื้นที่หนึ่งร้อยสี่สิบหลังคาเรือนสามร้อยสี่สิบห้าชุด บรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในเบื้องต้นนะคะภาพรวมเนี่ยคืออาสาสมัครบอกไม่ได้มองว่าการช่วยเหลือเป็นหน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งกลุ่มอาสากลุ่มนี้ก็เลยยังคงวางแผนลงพื้นที่อื่นๆอย่างต่อเนื่องนะคะวางแผนระดมน้ำใจจากพื้นที่ในโลกออนไลน์นี่แหละค่ะคุณผู้ชมส่งต่อความช่วยเหลือไปยังจุดที่การช่วยเหลือทั่วไป ยังเข้าไม่ถึงนะคะ คุณผู้ชมเองก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งกับอาสาสมัครหลาย ๆ พิกัดได้ แต่ไม่รู้จะไปดูว่าจุดไหนต้องการความช่วยเหลือ หรือจุดไหนมีการระดมความช่วยเหลืออย่างไร นี่เลยค่ะ สแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะคะ ไทย พี บี เอส และเครือข่ายเป็นสื่อกลางให้ค่ะ คุณผู้ชม สถานการณ์นี้จุดไหนอยากจะรายงานผ่านออนไลน์แฟงชวนติด แฮชแท็ก หน่อย แฮชแท็ก ปักหมุดสู้ภัยน้ำท่วมนะคะ เพื่อจะร่วมเป็นเครือข่ายเดียวกัน และถ้าจุดไหนยังต้องการความช่วยเหลือยังพอมีสัญญาณอินเทอร์เน็ต สแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็ส่งข้อมูลเข้ามาว่าจุดที่คุณผู้ชมอยู่ต้องการความช่วยเหลืออะไร ส่วนใครที่มีกำลังอยากจะช่วย ไม่ได้อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมนะคะ มีกำลังอยากจะช่วย ก็สแกน คิว อาร์ Code เดียวกันนี้ ไปดูรายละเอียดว่าจุดไหนมีการรวมตัวช่วยเหลือ จุดไหนมีพื้นที่ที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะ เป็นพื้นที่สื่อกลางค่ะ อยากจะชวนคุณผู้ชมทางบ้านสแกน คิว อาร์ Code เอาไว้นะคะ ถ้าเข้าไปจะเจอหน้าตาแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชมกดดูตามหมุดได้ เอส โอ เอส นี่คือจุดที่เขาต้องการความช่วยเหลือนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีทั้งภาพแล้วก็รายละเอียดเบอร์โทรศัพท์ให้คุณผู้ชมได้ติดต่อด้วยตนเองได้เลยนะคะ ทั้งสองท่านคะเป็นแพลตฟอร์มกลางนะคะสำหรับ C-Size และทีมงานไทย พี บี เอส ทุกคนนะคะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยถ้าความช่วยเหลือยังไปไม่ถึง อยากจะให้คุณผู้ชมรายงานเข้ามา เพราะว่านี่จะเป็นข้อมูลหนึ่งในการเก็บข้อมูลพื้นฐานด้วยค่ะ ว่าจุดไหนความช่วยเหลือไปช้าสุดแปล
อ
ครับ
ว่าจุดนั้นเนี่ยอาจจะมีข้อบกพร่องนะคะ
า
หน่วยงานในท้องถิ่นหรือว่าหน่วยงานระดับชาติอาจจะต้องวางแผน
อืม
เพราะน้ำท่วมรอบนี้ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแน่นอนค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
คุณวิภาพรครับ